เรือสำราญ Adora Magic City เรือสำราญขนาดใหญ่ลำแรกของจีนที่ผลิตขึ้นเองและเริ่มเดินทางออกเดินเรือเชิงพาณิชย์ครั้งแรกจากท่าเรือเซี่ยงไฮ้ นับเป็นสัญลักษณ์ที่จีนได้เริ่มก้าวสู่ธุรกิจเรือสำราญที่มีกำไรจำนวนมาก เรือ Adora City มีความยาวกว่า 323 เมตร มีน้ำหนักถึงกว่า 135,500 ตัน มี 16 ชั้น มีพื้นที่สาธารณะกว่า 40,000 ตารางเมตร ห้องพักสำหรับผู้โดยสารก็มีมากกว่า 2,100 ห้อง และสามารถบรรจุผู้โดยสารได้มากกว่า 5,200 คนค่ะ ในการเดินเรือครั้งแรกของเรือสำราญ Adora Magic City นั้น นับเป็นสัญลักษณ์ที่อุตสาหกรรมการต่อเรือของจีนได้เริ่มการเปลี่ยนแปลงจากใบจองเรือตู้คอนเทนเนอร์ เรือบรรทุกสินค้า และเรือบรรทุกน้ำมันปิโตรเลียม เป็นหลัก ได้กลายมาเป็นธุรกิจการต่อเรือสำราญที่ได้กำไรสูงมากกว่า โดยจากข้อมูลของกระทรวงอุตสาหกรรมและสารสนเทศของจีนก็ระบุว่า จีนได้ครองสัดส่วนในกิจการต่อเรือของโลก ไม่ว่ายอดปริมาณการผลิตหรือจำนวนใบสั่งซื้อนั้น ก็มีสัดส่วนมากกว่าครึ่งหนึ่งของโลกค่ะ